สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เพิ่งได้รู้สามีเป็นแบบนี้ คิมเบอร์ลี่เผยชีวิตหลังแต่งหมาก รู้แล้วอึ้ง แท้จริงฝ่ายชายเป็นแบบนี้ วิวาห์ได้ไม่นาน ได้รู้ธาตุแท้คู่ชีวิต คิมเบอร์ลี่ เผยชีวิตหลังแต่งหมาก รู้แล้วอึ้ง แท้จริงฝ่ายชายเป็นแบบนี้ เป็นบ่าวสาวที่แฮปปี้สุดในนาทีนี้ ระหว่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่วันนี้ สิบสอง พฤษภาคม หกหก มีการจัดงานฉลองมงคลสมรสขึ้น ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ โดยจะมีแขกที่ไม่ได้ไปร่วมงานที่อิตาลีมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนแถลงข่าววิวาห์และเผยชีวิตหลังแต่งงานที่หลายคนฟังแล้วต้องพากันกรี๊ดลั่น คนโสดอิจฉากันเป็นแถว ที่สาวคิมบอกว่ามันดีมากเลยค่ะ มันดีตรงที่เราสามารถทำอะไรก็ได้แบบเปิดเผย จูบแบบเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แบบงานที่โคโมอะ ทุกคนช็อก หนุ่มหมากบอกว่าสำหรับคิมเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้วครับ จัดการวางแผนทุกอย่างได้ดีอยู่แล้ว เรื่องระยะเวลา เรื่องการทำงานของเขา ผมไม่ห่วงเขาเลย สบายมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ